เวียงท่ากาน สถานที่ทางประวัติศาสตร์และแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ยังคงร่องรอยความเป็นเมืองโบราณสมัยก่อนล้านนาไว้ ได้แก่ โบราณสถานหลายแห่ง ที่สำคัญคือ วัดร้างกลางเวียง ซึ่งพบโบราณวัตถุสำคัญจำนวนมาก บ่งบอกถึงสมัยชุมชนยุคหริภุญชัย เมื่อราวพุทธศักราช 1600 ถึง 1800 ได้แก่ พระพุทธรูปดินเผาและสำริด นิยมทำปางประทานอภัย พระหัตถ์ขวายกขึ้น หันฝ่าพระหัตถ์ออก พระหัตถ์ซ้ายวางแนบองค์ และพระพุทธรูปทรงเครื่อง ทรงมงกุฎทรงเสิด ที่ประกอบด้วยใบแฉกสามเหลี่ยมจำนวนสามใบขึ้นไป อันเป็นเอกลักษณ์ของช่างหริภุญชัย ที่ผสมผสานอิทธิพลทางศิลปะจากทวารวดีและพุกามไว้ด้วยกัน กรุงศรี ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย